นี่คือจุดที่อาจารย์ใช้ในการเปิด Presentation หรือว่าผู้ควบคุมใช้ในการต่อระบบ conference ต่างๆนะครับ จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะนี้ ก็คือเป็นตัวเครื่อง Switcher นะครับ ที่จะสามารถสลับภาพจากกล้องต่างๆ ได้นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เปิดสไลด์ Presentation นะครับผม โดยที่เขาจะมีตัว Matrix Switcher นะครับที่เป็น สอง in สอง out อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีบทบาทสำคัญมากนะครับในการแยกทั้ง สอง จอให้ไม่เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วระบบประชุมภายในห้องเนี่ยจอไหนๆมันก็จะเหมือนกันเนาะแต่ห้องเนี้ยพิเศษนิดนึงนะครับ เราจะต้องการให้จอซ้ายกับจอขวาเนี่ยเปิดคนละซอสกันก็เลยต้องใช้ตัว Matrix Switcher นี้นะครับผมก็ควบคุมง่ายนะครับ ส่วนเวลา conference เนี่ยก็ต่อ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ที่มีพวกโปรแกรม Zoom โปรแกรม Teams อะไรต่างๆนะครับ ภาพก็จะเข้ามาในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยเลย และ Switcher ตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชัน Picture in Picture ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เราเอากล้องกับตัวคอมพิวเตอร์เข้ามาใน Switcher เนี่ยเราสามารถให้ทั้งสองซอสเนี่ยขึ้นมาบนจอพร้อมๆกันได้ โดยที่จะมีภาพขนาดเล็กอ่ะที่เป็นเหมือนกับจอที่สองนะครับอยู่บนจอเดียวกันนะเป็นภาพจากจอใหญ่นะครับหรือว่าเป็นพวกเปิด Presentation พร้อมกับการเปิดกล้องเนี่ยไปได้ด้วยพร้อมๆกันเลย